DC Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมันทรานส์ฟอร์เมอร์มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ ในอดีตการที่นานแสนนานมาแล้ว ในยุคที่โลกของเรายังมีไดโนเสาร์นะแย่อยู่ มันได้มียานอวกาศมาที่นี่ และมันได้ใช้ระเบิดยิงลงบนพื้นโลกทำให้โลกกลายเป็นโลหะ ชิบหายไปหมดเลยมึงไง ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เจดาซี่ได้เดินทางมาที่ดินแดนอาร์กติก ซึ่งพวกเขานั้นได้เจอกับส้นตีนอะไรบางอย่างที่นี่ นั่นก็คือซากของไดโนเสาร์ที่กลายเป็นโลหะต่างดาวทั้งตัวเลย มันคืออะไรกันครับเนี่ย ที่บ้านนอกบ้านนอกแห่งหนึ่ง พี่หน้าหล่อคนนี้ก็คือเคทเยเกอร์พระเอกของเราในภาคนี้นะครับ พี่แกกับลูคัสเพื่อนของเขาได้เข้ามาในเมือง เพื่อที่จะหาเศษเหล็กกลับไปทำงานประดิษฐ์ของเคทครับ พวกพี่แกก็ได้เข้ามาที่โกดังร้อยๆแห่งหนึ่ง ทั้งสองก็ได้ค้นไปทั่วว่ามันมีอะไรที่พอจะใช้งานได้บ้าง แต่แล้วเคทก็ได้เจอกับรถบรรทุกคันหนึ่งพี่แกก็เลยขอซื้อมันทันทีครับ ที่ทุ่งข้าวโพดเขียวขจี พวกสาวๆได้ซิ่งรถมาส่งสาวสวยคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าเทสซาเยเกอร์ลูกของพระเอกครับ เทสซาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งกับพ่อของเขาเพียง2คนครับ หลังจากที่โลกโดนบุกรุกจากพวกต่างดาวที่ชิคาโก พวกมนุษย์ก็ได้ยุบงานต่างๆของออโตบอทและได้ออกตามล่าพวกหุ่นยนต์ไปทั่วโลก พวก CIA มันก็ได้มานั่งประชุมกัน และพวกเขาก็ได้วางแผนรับมือกับพวกต่างดาว และได้บอกด้วยว่ายุคของทรานส์ฟอร์เมอร์มันสิ้นสุดลงไปแล้ว พระเอกก็ได้พารถร้อยๆคันนั้นกลับมาที่บ้าน เทสซากับลูคัสก็ไม่ค่อยพอใจเลยสักเท่าไหร่ เพราะว่าเคทไม่เคยทำงานประดิษฐ์อะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยสักที แถมเอาเงินไปผลาญกับเศษเหล็กด้วย และเทสซาก็เริ่มเครียดแล้วล่ะครับ เพราะเธอนั้นกำลังจะไปเรียนต่อที่มหาลัยครับ และที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง พวกทหารได้บุกมาที่นี่ เพราะว่าพวกเขานั้นได้จับสัญญาณของพวกหุ่นยนต์ได้ และเมื่อพวกทหารเจอมัน พวกพี่แกก็กราดยิงมันไม่ยั้งเลย พี่ตัวเขียวก็พยายามอธิบาย ว่าเขานั้นคือพวกโอโตบอทที่ก่อนหน้านี้เคยเชื่อพวกมนุษย์นะ แต่แล้วก็มีหุ่นตัวหนึ่งที่แอบซุ่มอยู่ยิงพี่แกเข้าให้เลยอ้าเฮือไอตัวดำมืดตัวนี้มันมีชื่อว่าล็อกดาวน์ตัวร้ายในภาคนี้ครับ มันนั้นจะมาเก็บกวาดพวกทรานส์ฟอร์เมอร์ที่ทำให้จักรวาลนี้ปั่นป่วนไป มันนั้นต้องการรู้ว่าออปติมัสนั้นอยู่ที่ไหน แต่แล้วพี่แกก็ควักหัวใจพี่เขียวจนตายห่าไปเลยโหดแท้เลยมึงนี่ ในเย็นวันหนึ่งเทสซาก็ได้มาขอพ่อของเขาออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนครับ แต่พี่เคสของเราก็มีกฎอยู่ว่าห้ามยุ่งเรื่องของผู้ชายจนกว่าจะเรียนจบนะลูก พระเอกนั้นก็ห่วงลูกของเขามาก แต่สุดท้ายพี่แกก็ยอมให้เทสซาออกไปเที่ยวละครับ และในเช้าวันหนึ่งเคสก็ได้เรียกลูคัสมาที่บ้าน และได้โชว์ให้เห็นว่ารถบรรทุกคันนี้มันไม่ใช่รถธรรมดา มันสามารถพูดได้ด้วยละเว้ยลูคัสก็รีบบอกให้พระเอกไปบอกตำรวจเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่ามันคือพวกต่างดาวนะแต่เคสก็ไม่ยอมครับเพราะว่าเคสนั้นอยากจะซ่อมรถคันนี้แต่ซ่อมไปซ่อมมาจรวด missile ก็ยิงพุ่งเข้าไปในบ้านเลยเว้ยและแล้วรถคันนั้นมันก็ได้กลายเป็นหุ่นยนต์ทำให้เรารู้แล้วว่าพี่แกนั้นก็คือออปติมัสพามพามพามที่สะบักสะบอมจากการถูกตามล่าและเคสก็อาสาซ่อมร่างให้ออปติมัสด้วยล่ะครับที่ยานใหญ่ยักษ์ลำหนึ่งเจ้าหน้าหนวดแฮโร่ได้เดินทางมาหาเจ้าล็อกดาวน์ทั้งสองก็ได้ตกลงกันครับว่าพวกมนุษย์นั้นจะหาพวกออปติมัสให้เพื่อที่จะแลกกับเมล็ดพันธุ์สร้างโลหะของมันครับเคสก็ได้ขอให้ลูคัสไปซื้ออะไรเพื่อมาซ่อมออปติมัสในเมืองและเขาก็ได้ย้ำพี่แกด้วยว่ามึงอย่าไปบอกให้ใครฟังในหัวครอกแต่แล้วในตอนนั้นพวกเฮโร่มันก็รู้แล้วครับว่าออปติมัสนั้นอยู่ที่ไหนและพวกมันก็เริ่มปฏิบัติการตามล่าตัวออปติมัสทันทีเคสก็กำลังซ่อมร่างของออปติมัสอยู่แต่แล้วพวก CIA มันก็ได้บุกมาที่บ้านของพระเอกเต็มไปหมดเลยไอ้แว่นคนหนึ่งมันก็ได้มาถามพระเอกครับว่าเห็นหุ่นยนต์แถวนี้หรือเปล่าพระเอกก็ได้บอกมันไปว่าเขานั้นไม่เห็นหรอกบ้าไหมละมึงเห็นบือได้ละเปล่าที่จริงแล้วลูคัสนี่แหละครับเป็นคนบอกตำรวจพวกมันก็ได้เข้าไปในโรงรถของพระเอกแต่ก็ไม่เจออะไรแต่พวกมันก็กดดันพระเอกจนพระเอกยอมบอกไปครับว่าเขานั้นเจอรถเก่าๆคันหนึ่งแต่เขานั้นไม่อยู่ที่นี่แล้วพวกมันก็รู้เลยครับเพราะว่าพระเอกเรียกมันว่าเขาทำให้พวก CIA บังคับให้พระเอกบอกว่าออติมัสอยู่ที่ไหนอีกครั้งแถมมันก็จับเทสซาด้วยเมื่อออปติมัสเห็นท่าไม่ดีและพี่แกก็คิดว่าต้องมีคนตายหาแน่ๆพี่แกที่หลบอยู่นั้นก็ได้พุ่งออกมาเลยเว้ยพี่แกก็ได้ยิงใส่พวกมันตุ้มตุ้มตามตามแล้วหนีออกไปบ้านของเคสก็ได้ระเบิดตูมและหน้าหล่อคนหนึ่งก็โผล่มาช่วยเคสแล้วทุกๆคนไปไอ้พวกตัวร้ายมันก็ได้ออกตามล่าออปติมัสอย่างเร็วทางของเคสก็ได้รู้แล้วล่ะครับว่าไอ้คนที่มาช่วยเขานั้นก็คือพี่เชนแฟนของน้องเทสซ่านี่แหละซึ่งพี่แกนั้นก็เป็นนักแข่งรถด้วยพวกเขาก็ซิ่งหนีพวกมันกันอย่างเมามันซิ่งไปซิ่งมาพวกพี่แกก็สามารถหนีมาได้ครับแต่แล้วเจ้าล็อกดาวน์มันก็ได้โผล่มาและมันก็ได้โยนระเบิดใส่พวกพระเอกจนทำให้ลูคัสตายห่ากลายเป็นโลหะไปเลยล่ะครับเสียใจเลยอะ ออปติมัสก็ได้พาเคสเทสซาและเชนระหกระเหินเรื่อยๆมาตามทางและออปติมัสก็จะออกไปหาทางนี้ส่วนทุกคนก็ต้องกบดานอยู่ที่นี่ก่อนครับพี่เคสนั้นก็โกรธมากแหละครับเพราะว่าเทสซาลูกของเขาแอบมีแฟนได้ไงวะเขาก็เลยคอยหาเรื่องเชนอยู่ตลอดเวลาแต่แล้วพี่แกก็คิดอะไรดีๆออกครับเขาได้แอบเอาโดรนที่ขโมยมาจากพวกมันและเขาก็ได้เห็นคลิปที่พวกมันตามฆ่าพวกโอโตบอทพี่แกนั้นก็ลองเอาโดรนไปกดเงินแต่พอกดปั๊บพวกตำรวจก็แห่มาทันทีเลยครับทำให้พวกมันนั้นรู้แล้วว่าพวกพระเอกนั้นอยู่ที่ไหนและแล้วออปติมัสก็ได้เรียกรวมพลพวกออโตบอทที่เหลืออยู่บนโลกโดยด่วนเลยและพี่พรามของเราก็ได้กลายเป็นรถซิ่งอีกครั้งเว้ยเฮ้ยพวกออโตบอทสุดเท่ที่เหลืออยู่ก็โผล่มาละครับแถมพี่บีสุดเท่ก็ได้โผล่มาอีกด้วยพวกเขาก็ได้มาประชุมกันว่าจะเอายังไงต่อดีเพราะว่าตอนนี้เหลือออโตบอทอยู่เพียงแค่5คนบนโลกครับพี่ออปติมัสก็ได้บอกไปว่าเจ้าล็อกดาวน์มาตามไล่ล่าพวกเราโดยมีพวกมนุษย์คอยหนุนหลังมันและเขาก็อยากรู้ว่าเพราะอะไร เคสก็เลยเอาคลิปที่พี่แกได้จากโดรนฉายให้พวกเขาดู และได้รู้ว่าพวกมันนั้นได้เอาซากของพวกทรานส์ฟอร์เมอร์ไปให้กับ KSI ที่พวกมันกำลังทดลองเกี่ยวกับหุ่นยนต์อยู่บนโลกครับ พวกพี่แกก็เลยต้องการไปที่นั่นเลยล่ะครับ แถมพี่เคสก็ขออาสาไปช่วยพวกเขาอีกแรงด้วย ที่ KSI ไอหัวไข่คนนี้ขอมีชื่อว่าโจชัวจอยส์เจ้าของบริษัทนี้ครับ พี่แกนะก็เอาแต่ใจมวก แล้วพี่แกก็ได้มาเจอกับสาวสวยดาซี่ในตอนแรก เจ๊แกก็ได้มาบอกเกี่ยวกับเรื่องที่เธอ ไปเจออะไรในอาร์กติก แต่พี่จอยก็ไม่สนใจอะไรเธอเลยสักอย่าง แล้วพี่แกก็ได้พาเธอไปดูอะไรบางอย่างครับ มันก็คือธาตุตัวใหม่ที่พวกต่างดาวมาให้กับเรา และมันได้ตั้งชื่อธาตุนี้ว่าทรานส์ฟอร์เมียม ซึ่งถ้าได้บวกกับเทคโนโลยีบนโลกเข้าไป มันก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้เลยเว้ยเฮ้ยเขาก็ได้พาเจ๊ดาซี่เข้ามาดูหุ่นที่พวกเขากำลังสร้าง ที่มันมีชื่อว่ากาวาทอน แต่จอยมันก็ไม่พอใจสักเท่าไหร่ล่ะครับเพราะว่ามันต้องการสร้างให้เหมือนกับออปติมัสแต่มันก็กลายเป็นไอ้เมกาทอนอย่างเดียวเลย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยบ้าบอที่สุดเลยเชียว ทางของเคสและทีมงานออปติมัสได้วางแผนการเพื่อที่จะเข้าไปสำรวจภายใน KSI ว่ามันมีส้นตีนอะไรอยู่บ้าง และแล้วเคสก็ได้พาบีเข้าไปในบริษัทบีก็ได้เข้ามาในห้องห้องหนึ่งและได้เจอกับหุ่นสติงเกอร์ที่มันเอาต้นแบบมาจากบัมเบิลบีทำให้พี่บีของเราไม่ค่อยพอใจเลยเซ่เคสก็ได้แอบเข้ามาในแลบที่พวกมันกำลังสร้างกาวาทอนไอหัวไข่มันก็ได้มาเจอกับแฮโร่และก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพระเอกเพราะว่าเคสน่ะกำลังมาวุ่นวายเรื่องของมันจอยก็เลยสั่งให้แฮโร่รีบทำงานให้เสร็จและไปเอาเมล็ดพันธุ์สร้างโลหะจากล็อกดาวน์มาครับเคสที่อยู่ในแลบก็ได้ถ่ายวิดีโอให้พวกออปติมัสดู พวกเขาก็ได้เห็นสหายของเขาที่โดนชำแหละอยู่ทำให้พวกพี่แกน่ะโกรธมากเลยเว้ยแต่แล้วพวกมันก็รู้ตัวแล้วล่ะว่ามีคนแอบเข้ามาในแลบนี้ เคสก็วิ่งหนีสุดชีวิต แต่แล้วพี่แกก็โดนจับตัวไป เจ้าแฮโร่มันก็ได้มาถามพระเอกว่าออปติมัสนั้นกบดานอยู่ที่ไหน และถ้าหากว่าพระเอกบอกมัน มันก็จะปล่อยตัวเคสไปครับ แต่พี่เคสของเราก็ไม่ยอมบอกอะไรมาสักนิดและทางของพวกออโตบอทที่โกรธจัดๆอยู่นั้น ก็ได้บุกเข้ามาใน KSI พวกพี่แกก็ได้บุกมาช่วยพระเอก และพวกเขาก็ได้ทำลายงานของพวกมันซะเละเทะหมดเลย ยับไม่ยับกันเลยทีเดียว เจ้าหัวไข่มันก็ได้มาห้ามพวกออปติมัสเอาไว้ว่านั่นมันคือทรัพย์สินของฉันนะเว้ยแต่ออปติมัสก็ได้บอกว่าพวกที่แกฆ่าไปมันคือสหายของพวกเรานะเว้ยแต่มันก็เถียงครับว่าที่เราทำที่นี่คือวิทยาศาสตร์ และเรานั้นสามารถสร้างทรานส์ฟอร์เมอร์ได้แล้วโลกไม่ต้องการพึ่งคุณอีกต่อไปทำให้ออปติมัสของเรายอมถอยเลยล่ะครับ เจ้าหัวไข่ก็เลยสั่งให้พวกของมันซิ่งกาวาทอนออกไปตามล่าพวกออปติมัสทันที ไอ้กาวาทอนมันก็ได้ซิ่งตามมาอย่างเร็ว จนมันทำถนนเละเทะไปหมดเลย แถมพวกมันก็ไม่สามารถคุมกาวาทอนได้ด้วยครับ ไอ้กาวาทอนมันก็ได้ยิงใส่ออปติมัสตุ้มๆตามๆทั้งสองฝั่งก็ซัดกันอย่างเมามัน แต่แล้วไอ้ล็อกดาวน์ก็โผล่มา แถมมันก็ยิงออปติมัสเข้าให้เลยเว้ย มันนั้นจะมาจับตัวออปติมัสและเขาก็ได้บอกกับออปติมัสว่าพรามนั้นได้ถูกสร้างขึ้น และผู้สร้างต้องการตัวเจ้ากลับไป เจ้าล็อกดาวน์มันก็ได้จับออปติมัสขึ้นยานแถมเจเทสซ่าก็ได้ติดไปกับมันด้วยไอ้ล็อกดาวน์มันก็ได้จับออปติมัสขังเอาไว้ในกรงทางของเจเทสซ่าก็หนีออกมาจากรถคันนั้นได้สำเร็จครับพวก KSI ก็ได้ลงมารับเมล็ดพันธุ์จากเจ้าล็อกดาวน์และมันนั้นก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านของมันแล้วครับทางของเคสก็รีบซิ่งมาที่ยานของไอ้ล็อกดาวน์เลยและพวกเขาก็ได้แอบขึ้นยานของพวกมันไปครับยานของมันก็กำลังเตรียมเพื่อที่จะบินข้ามอวกาศแล้วล่ะแต่แล้วพี่เขียวก็ได้สั่งเปิดสมองของยานมันทำให้เจ้าล็อกดาวน์โมโหมากและมันก็คิดว่าคงมีนักโทษแหกคุกออกมาพี่แกก็เลยสั่งให้สมุนของมันออกตามล่าทันทีทำให้เจ๊เทสซ่าโดนหมาของพวกมันตามไล่ล่าเลยส่วนทางของเชนกับแคทก็โดนพวกมันตามล่าเช่นกันแต่แล้วพี่แกก็ได้เจอกับปืนเอเลี่ยนและเขาก็กราดยิงพวกมันไม่ยั้งเลยตุบๆตามๆร่อยอย่างแรงนี่และเจ๊เทสซ่าก็ได้มาเจอกับพ่อของเธอแล้วล่ะแต่เจ๊แกนะพุ่งไปกอดแฟนของเธอเลยน้อยใจจังเลยวะกูทีมงานของโอโตบอทที่เหลือก็ได้เข้ามาในคุกของล็อกดาวน์ได้สำเร็จและพี่แกก็ได้ช่วยออปติมัสออกมาได้ล่ะครับทางของเคสก็ได้มาที่สมอพวกเขานั้นก็กำลังจะหนีออกไปทางนี้ครับแต่พอเดินไปเดินมาไอ้พวกหมาหน้าสตินมันก็โผล่มาไว้แถมมันก็จะมาแดกทุกคนเลยเคสก็ได้ใช้ปืนเอเลี่ยนยิงมันไม่ยั้งแต่พวกมันก็ได้มากัดสายสมอนั่นไว้พวกเคสก็กำลังจะตกแล้วล่ะแต่แล้วบอมมันบีก็ได้กระโดดพุ่งไปช่วยพี่แกไว้ได้ล่ะครับแล้วพี่เขียก็ได้ขี่ยันมารับทุกๆคนไอ้พวกของล็อกดาวน์มันก็ได้ตามมายิงพวกพี่แกไม่ยั้งซิงกันไปซิงกันมาพี่เขียวก็ได้กระโดดไปยิงพวกมันจนตายห่าไปหมดเลยสุดยอดจริงเลยพี่แกนี่แล้วพวกบีก็หนีรอดจากพวกมันมาได้ครับและในตอนนี้ยานของเจ้าล็อกดาวน์มันก็กำลังจะซิ่งข้ามจักรวาลแล้วล่ะแต่ก่อนที่พวกมันจะไปทีมงานของโอโตบอทก็ได้สลัดยานของพวกมันหนีออกมาได้ทันเวลาครับไอพี่หัวไข่มันก็ไม่พอใจอย่างมากที่กาวาทอนของพวกมันพังเละไม่เป็นท่าแถมพี่แกก็คุมหุ่นของมันไม่ได้อีกด้วยออปติมัสก็ได้มาพูดคุยกับทีมงานของเขาว่าพี่แกน่ะรู้สึกถึงตัวเมกาทรอนที่อยู่ในตัวของหุ่นที่สู้กับเขาทำให้หุ่นกระโปงน้อยได้อธิบายให้ทุกๆคนฟังว่าเตรียมตัวฟังแรปไอ้พวก KSI ได้สร้างของดีเซปติคอนมาเยอะแยะและพวกมันได้โหลดสิ่งที่อยู่ในหัวของพวกมันออกมาแถมจิตของเมกาทรอนก็ยังไม่ตายไปอย่างที่คิดมันได้ป้อนเทคนิคและสเปคของมันออกมาและหลอกให้พวกมนุษย์สร้างร่างกายใหม่ให้กับมันมันก็ได้แอบใส่เชื้อชั่วไว้ในร่างกายนั้นและก็แอบชักใยอยู่ภายในนั่นก็หมายความว่าไอ้กาวาทอนมันก็คือเมกาทรอนดีๆนี่แหละแถมมันก็ชักใยให้ KSI ค้นหาเมล็ดพันธุ์ซึ่งเมล็ดพันธุ์นั้นสามารถทำให้ดาวเคราะห์นี้กลายเป็นชีวิตจักรกลมันเปลี่ยนทุกชีวิตให้กลายเป็นโลหะเพื่อที่ผู้สร้างจะเอามันไปสร้างทรานส์ฟอร์เมอร์และนั่นก็คือสิ่งที่กาวาทอนต้องการให้เกิดขึ้นอีกมันนั้นต้องการจะสร้างกองทัพและจะฆ่าพวกมนุษย์ให้สูญพันธุ์ครับทางของพี่หัวไข่ก็ได้พากาวาทอนมาที่ศูนย์ KSI ที่ประเทศจีนมันนั้นก็ต้องการเอาเมล็ดพันธุ์นี้ไปจุดระเบิดในทะเลทรายให้ห่างจากผู้คนที่สุดครับเคสก็ได้พาลูกของเขามานอนในโบกี้รถไฟเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของเทสซ่ากับเชนฟังว่าเขานั้นต้องการปกป้องลูกของเขาสุดชีวิตและพี่แกก็ขอให้เชนปกป้องเทสซ่าอีกคนด้วยครับในวันรุ่งขึ้นพวกโอโตบอทจับสัญญาณได้ว่าพวก KSI ได้เดินทางไปที่จีนเคสก็ได้โทรหาพี่โจชัวจอยส์และได้บอกว่า กาวาทอนมันต้องการเอาเมล็ดพันธุ์นั้น เพื่อที่มันจะทำลายเมือง แถมพระเอกก็รู้ได้ว่ากาวาทอนนั้นควบคุมไม่ได้ล่ะครับ ในตอนนั้นพวกตำรวจก็ได้เดินทางมาที่นี่พอดีทำให้พวกพี่แกต้องซิ่งกันอีกครั้ง และมีเป้าหมายก็คือ ไปแย่งชิงเมล็ดพันธุ์จากคนนั้นกลับมา และออปติมัสก็ได้บอกด้วยว่าภารกิจนี้มันจะเป็นภารกิจสุดท้ายที่จะปกป้องโลก และพวกเขาก็ซิ่งไปเลยละเว้ยที่อวกาศเจ้าล็อกดาวน์มันก็รู้แล้วครับ ว่าห้องขังของมันนั้นโดนขโมยไป และมันก็ต้องการกลับมาที่โลกอย่างเร็วจีด้วย เจ้าโจชัวจอยส์มันก็ได้กลับมาคิดเรื่องที่พระเอกได้บอกกับมัน และพี่แกนั้นต้องการพาเมล็ดพันธุ์อันนี้หนีไปทำให้เขากับเจ้าเฮโรทะเลาะกันเลย และแล้วในโรงงานของมันไอ้กาวาทอนมันก็ได้ตื่นขึ้นมา พี่แกก็ได้บังคับหุ่นทุกๆตัว ให้ออกตามล่าเมล็ดพันธุ์นั้นได้ทันที แถมมันก็คิดที่จะจุดระเบิดเมล็ดพันธุ์นี้ในเมืองด้วย พี่โจชัวก็ได้พาเมล็ดพันธุ์นั้นหนีออกมาจากโรงงาน แถมจอยก็ได้บอกทุกๆคนด้วยว่า ที่มันเอามานี้คือระเบิดนะไว้ที่ยานของโอโตบอทเคสก็ได้มาคุยกับออปติมัสครับ เรื่องที่เขาบอกว่าจะไม่สู้กับพวกมนุษย์อีกต่อไปนั้นจริงไหม พี่แกนั้นก็ยืนยันที่จะไม่สู้เคียงข้างกับพวกมนุษย์ เคสก็ได้บอกว่าถึงแม้ว่าออปติมัสจะหมดศรัทธากับมนุษย์ แต่จงหาสิ่งที่มีค่ามากกว่าสิ่งนั้นนะ พี่จอชัวก็ได้พาเมล็ดพันธุ์นั้นหนีจากพวกของเฮโร่หนีไปหนีมา พี่แกก็สามารถหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าของตึกได้ และแล้วยานของโอโตบอทก็ได้โผล่มาเพื่อที่จะรับเมล็ดพันธุ์นั้นจากโจชัว แต่แล้วพวกของกาวาทอนมันก็ยิงยานนั้นเข้าให้เลยทำให้พวกเคนนั้นตกลงมาบนดาดฟ้า และยานลำนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปในป่าเลยครับ เฮโร่มันก็ได้สั่งให้ทีมงานของมันตามฆ่าทุกๆคนให้หมดทำให้ทั้งสองฝั่งปาชาดากันอีกครั้ง เคก็ได้สู้กับไอเวสซาวอยขวัดกันนุกนัดเลยเนี่ยสู้กันไปสู้กันมาพระเอกของเราก็อัดมันจนตกตึกไปเลยล่ะครับผมตอนนี้พวกออโตบอทนั้นก็โดนล้อมไว้ทุกๆทาง แต่พวกกาวาทอนมันก็มีเยอะกว่ามากด้วยออปติมัสก็เลยคิดอะไรดีๆออกล่ะครับ พี่แกก็ได้ไปช่วยนักรบทรานส์ฟอร์เมอร์ในตำนานออกมาจากคุกนั้นออปติมัสก็ได้บอกกล่าวกับขุนศึกพวกนี้ว่าให้พวกเขานั้นมาสู้เคียงข้างพวกเรา แต่พวกพี่แกก็ไม่ฟังไว้ แถมพุ่งมาอัดออปติมัสทันทีออปติมัสก็ได้ไปสู้กับมันปัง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 แต่แล้วพี่แกก็ได้กลายเป็นไดโนเสาร์เลยเว้ยหายรอยนี่หลวงออปติมัสมันก็ได้จัดการไอ้ยักษ์ตัวนั้น และได้ขึ้นไปขี่คอมันเลย แถมพวกในตำนานที่เหลือ ก็ยอมออกโรงไปสู้กับพวกออโตบอทแล้วล่ะ พี่แกก็รีบพุ่งไปช่วยเคสและคนอื่นๆ ที่กำลังสู้กับพวกกาวาทอนอยู่ และพวกของมันก็โดนพี่แกจัดการสเลเทหมดเลยบอบบีก็ได้สู้กับไอ้สติงเกอร์สีชมพูตัวก๊อปปี้และพี่บีก็สามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดายออปติมัสมันก็ได้มาบอกกับทุกคน ว่าเราจะเอาเมล็ดพันธุ์นี้ไปที่ภูเขา และจะพามันให้ไกลจากเมืองนี้ที่สุดครับ แต่แล้วในตอนนั้นไอ้ล็อกดาวน์มันก็ได้เดินทางกลับมาถึงโลกแล้วล่ะและด้วยความโมโหของมัน พี่แกได้สั่งเปิดเครื่องแม่เหล็กของยาน และมันก็ได้ดูดทุกๆอย่างขึ้นไปเลยเว้ยลอยชิบหายไว้ว่อนมาเลย และมันก็ได้ปล่อยทุกๆอย่างลงมาใส่พวกของพระเอก ทุกๆคนก็วิ่งหนีกันอุตลุดแต่แล้วออปติมัสที่โดนดูดขึ้นไป ก็ได้ยิงใส่เครื่องแม่เหล็กของมัน จนทำให้พวกพี่แกนั้นรอดมาได้ครับ รอดตายแล้วกู และออปติมัสก็รีบตามเจ้าล็อกดาวน์ไปเลย เคก็ได้บอกกับทุกๆคน ว่าเขาต้องการไว้ช่วยกับออปติมัสอีกแรง และเจเทซ่าก็ไม่อยากให้พ่อของเธอไปล่ะครับ และแล้วเจ้าล็อกดาวน์มันก็ได้กระโดดลงมาจากยานของมันอย่างอลังการงานสร้าง และพี่แกก็ได้พุ่งปาชาดากับออปติมัสเลยเว้ย เคก็ได้มาช่วยออปติมัสสู้ แต่แล้วเจ้าเฮโรมันก็ได้โผล่มา พี่แกก็สาธยายใหญ่เลย ว่าเขานั้นทำเพื่อชาตินะเว้ย แถมมันก็กำลังจะฆ่าพระเอกแล้วล่ะ แต่ออปติมัสก็โผล่มาฆ่ามันจนตายห่าไปเลยล่ะครับ และเจ้าล็อกดาวน์มันก็ได้ฉวยโอกาสนั้นจัดการออปติมัสทำให้ออปติมัสนั้นโดนมันแทงเข้าให้เลย แต่เคก็ได้ใช้ปืนเอเลี่ยนมาสู้กับล็อกดาวน์แถมพี่บีก็ได้พุ่งมาช่วยมันอีกแรง ทั้งสองฝั่งก็ได้สู้กันอย่างเมามันชุลมุนชุลเก เจเทซ่ากับเชนก็ได้ช่วยดึงดาบออกมาจากออปติมัส แล้วพี่แกก็ได้เอาดาบมันนั้นพุ่งไปหาเจ้าล็อกดาวน์และพี่ออปติมัสก็ได้ฆ่ามันจนตายห่าหน้าแหกไปเลยล่ะครับ สุดยอดเลยล่ะพี่บ่าว ในตอนนั้นพวกของกาวาทอน มันก็ได้บุกมาจัดการพวกออปติมัสอีกครั้ง พี่พามก็เลยจุดระเบิดของเจ้าล็อกดาวน์และได้ผ่านทุกๆคนบินหนีออกไป และพวกกาวาทอนก็โดนระเบิดนั้นตายห่าไปหมดเลยล่ะครับผมทางของเจ้ากาวาทอนมันก็หนีไปได้อีกครั้งครับ เทซ่าเคและพี่เชน ก็ได้มาสวมกอดกันเลย เพราะว่าทุกๆคนนั้นรอดมาได้อย่างปลอดภัยครับ เคนั้นก็จะพาทุกๆคนกลับบ้าน แต่เจเทซ่าก็ได้บอกกับพ่อของเธอว่าเราไม่มีบ้านแล้วนะพ่อมาระเบิดชิบหายไปหมดแล้วนะ แต่พี่โจชัวจอยส์มันก็ได้มาบอกว่าเขานั้นพอช่วยเรื่องนี้ได้นะจ๊ะเธอจ้าทางของออปติมัสก็ได้ปล่อยให้ผู้กล้าในตำนานเป็นอิสระละครับ และพวกมันก็ซิ่งหนีหายเข้าไปในป่าเลยออปติมัสก็ได้มาบอกกับทุกๆคน ว่าถ้าเขาอยู่ที่นี่ พี่แกก็จะทำให้คนอื่นๆเสี่ยงแน่ เขานั้นจะนำเมล็ดพันธุ์นี้ไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัย และออปติมัสก็ได้บอกลาทุกคน เขาได้สั่งให้ออโตบอทที่เหลือปกป้องทุกๆคน และแล้วพี่แกก็บินขึ้นไปเลยเว้ยออปติมัสนั้นยังมีปริศนามากมายที่ยังไม่เข้าใจ เขาได้ส่งสารไปยังผู้สร้างของเขา ว่าอย่ามาวุ่นวายกับดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าโลก เพราะว่าออปติมัสกำลังพุ่งตรงไปหาพวกมันล่ะครับ และเรื่องราวของทรานส์ฟอร์เมอร์มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์ที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ทรานส์ฟอร์เมอร์ภาค 4 นะครับ มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์เหลืออีกหนึ่งภาคนะครับ ก็จะครบทั้ง 5 ภาคแล้วล่ะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดเลย ตอนนี้ก็จะ700,000 Subscriber แล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆกันด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DC Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ ไปละจุ๊บๆ